ทำไรอะตัวเอง ตัวเองทำไร ตัวใหญ่อะเนี่ย ไปเถอะ อุ้ยตัวใหญ่นี่ โอ้ยกำลังกินเลยอะ อร่อยแล้วเซ่โอ๊ยตายแล้ว ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอ กินเก่งอ่ะ จะอยู่ด้วยกันได้ไงล่ะจ๊ะ อุ้ย ติดเที่ยวบินพิเศษให้เลยละกัน เอาแล้วนะเอาแล้วนะ ฝั่งนู้นเลยนะ ติดเที่ยวบินพิเศษให้แล้วนะอ๋อ หนึ่งสองสาม ชู้บินไปแล้ว แปะเอาป๊าป๊าเราล้างรถ ไม่มีอะไร มีอะไรก็ถ่ายไป แค่นี้นะ